ครับสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่ 29 มกราคมนะผมคู่แรกก็จะเป็นตอนนี้เข้าสู่กลางสัปดาห์นะครับจะเป็นศึกของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมคู่แรกก็จัดตัวเต็งๆไปเลยก็จะเป็นการเจอกันของทางบาร์เซโลนานะครับเจอกับทางอาตาลันตานะผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในยูฟ่ากันต่อเลยนะผมตอนนี้ทางบาร์เซโลนานี้อยู่ที่ 2 ของยูฟ่านะครับลงเล่นไปทั้งหมด 7 นัดมีชนะที่ 6 นัดและหลุดแพ้ไปที่ 1 นัดเพสกอร์ไปได้ที่ 26 ประตูและเสียไปที่ 11 ประตูตอนนี้มี 18 แต้ม ส่วนทางด้านอาตาลันตาเนี่ยอยู่ที่ 7 นะผมลงเล่นไป 7 นัดมีชนะที่ 4 นัดเสมอ 2 แพ้ไปที่ 1 นัดเพสกอร์ไปได้ที่ 18 ประตูและเสียไปที่ 4 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 14 แต้มนะครับ ส่วนทางด้านผลงานภายในลีกของตัวเองทางบาร์เซโลนานี้ลงเล่นในลาลีกาสเปนไป 21 นัดมีชนะที่ 13 นัดเสมอ 3 แพ้ไปที่ 5 นัดเพสกอร์ไปได้ที่ 59 ประตูและเสียไปที่ 24 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 42 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของลาลีกา ส่วนทางด้านอาตาลันตานี้ลงเล่นในกันโซเซเรียอาอิตาลีไป 22 นัดมีชนะที่ 14 นัดเสมอ 4 แพ้ไปที่ 4 นัดเพสกอร์ไปได้ที่ 48 ประตูและเสียไปที่ 23 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 46 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ไม่มีนะผมเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบาร์เซโลนากันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้บาร์เซโลนามีชัยชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับผลงานของทางบาร์เซโลนาตอนนี้ก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้ว 7 นัดติดนะผม 7 นัดหลังสุดนี้บาร์เซโลนายิงค่อนข้างเยอะเลยแต่ละนัดนี้ยิงยับยับเลยนะผมอย่างเช่นนัดล่าสุดนี้ก็อัดทางบาเลนเซียไปถึง 7-1 ประตูเลยนะครับ ส่วนทางด้านการทำยอดของทางบาร์เซโลนา10 นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 7 นัดมีเสียยอดไปที่ 3 นัด ส่วนทางด้านผลงาน over under ก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะผมมี over ไปถึง 5 นัด under อยู่ที่ 3 นัดและเสมออยู่ที่ 2 นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาตาลันตากันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้อาตาลันตามีชัยชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมอ 3 แพ้ไปที่ 2 นัดนะครับส่วนด้านการทำยอดของทางอาตาลันตา 10 นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้อยู่ที่ 4 นัดมีเสมอยอดที่ 1 นัดและเสียยอดไปถึง 5 นัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเลทราคาของวันนี้นะครับวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางบาร์เซโลนาต่อไปที่ครึ่งควบลูกนะผม over under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกควบถึง 3 ลูกครึ่งนะครับสำหรับผลงานของคู่นี้นะทางบอลยืนหนึ่งมองว่า over นี้ค่อนข้างน่าเล่นนะผมทายอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งหรือว่า 3 ลูกควบก็ยังน่าเล่นทั้ง 2 ราคาเลย ส่วนจะให้บาร์เซโลนาต่อไปถึงครึ่งควบลูกเลยไหมก็ ค่อนข้างมองว่าทางบาร์เซโลนาตอนนี้เข้ารอบอยู่แล้วนะครับผมกลัวว่าทางบาร์เซโลนาไม่เอาตัวจริงลงเยอะนะครับ แต่ถ้าจะยิงกันยับไหมทางบอลยืนหนึ่งมองว่าค่อนข้างที่จะยิงกันยับแน่ๆนะครับผมสำหรับคู่นี้ถ้าให้มองจริงๆนี่ค่อนข้างมองไปที่โอเวอร์มากกว่านะครับ แต่ถ้าให้เน้นตัวเดียวก็มองไปที่ทางบาร์เซโลนานะผมใน rate ราคาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกไม่น่าใช่ปัญหานะครับอย่างน้อย1ลูกทางบาร์เซโลนานี้นำแน่ๆอยู่แล้วสำหรับคู่ที่2ของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1คู่นะครับก็จะเป็นการเจอกันของทางคิโรนาจากลาลีกาสเปนเจอกับทางอาร์เซนอลนะผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลในศึกยูฟ่ากันต่อนะครับตอนนี้ทางอาร์เซนอลนี้อยู่ที่3นะผมลงเล่นไป7นัดมีชนะที่5นัดเสมอ1แพ้ไปที่1นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่14ประตูและเสียไปที่2ประตูตอนนี้มีทั้งหมด16แต้ม ส่วนทางด้านคิโรนานะครับผมลงเล่นไปแล้ว7นัดเหมือนกันมีชัยชนะอยู่แค่1นัดนะครับผมและแพ้ไปถึง6นัดเลยพลิกสกอร์ไปได้ที่4ประตูและเสียไปที่11ประตูตอนนี้มีทั้งหมด3แต้ม ส่วนทางด้านผลงานภายในลีกของตัวเองตอนนี้ทางคิโรนานี่ลงเล่นในลาลีกาสเปนไป21นัดมีชนะที่8นัดเสมอ4แพ้ไปที่9นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่29ประตู และเสียไปที่29ประตูตอนนี้มีทั้งหมด28แต้มอยู่อันดับที่8ส่วนทางด้านอาร์เซนอลลงเล่นไป23นัดมีชัยชนะอยู่ที่13นัดเสมอ8แพ้ไปที่2นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่44ประตูและเสียไปที่21ประตูตอนนี้มีทั้งหมด47แต้มอยู่อันดับที่2ของพรีเมียร์ลีกส่วนทางด้านผลงาน head to head ยังไม่เคยเจอกันนะผมเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางคิโรนากันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้ ทางคิโรนามีชัยชนะอยู่ที่2นัดเสมอ2แพ้ไปถึง6นัดเลยนะครับส่วนด้านการทำยอดของทางคิโรนา10นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้อยู่ที่4นัดมีเสมอยอดอยู่ที่1นัดและเสียยอดไปที่5นัด ส่วนทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาร์เซนอลนะผม10นัดหลังสุดตอนนี้อาร์เซนอลมีชนะอยู่ที่6นัดเสมอ3และหลุดแพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าอาร์เซนอลก็ชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะผม10นัดที่ลงเล่นมานี้ทางอาร์เซนอลสามารถทำยอดออกมาได้แค่3นัดเท่านั้นเสียยอดไปถึง7นัดเลยนะครับ ส่วนทางด้าน rate ราคาของวันนี้นะผมวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลต่ออยู่ที่1ลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3สำหรับผลงานของคู่นี้นะทางคิโรนาผลงานในฤดูกาลนี้แย่มากๆนะผมถ้าเทียบในฤดูกาลที่แล้วที่ค่อนข้างที่จะลุ้นแชมป์ของทางลาลิก้าสเปนเลยนะผมแต่พอมาในฤดูกาลนี้คิโรนาลงไปอย่างเยอะเลยสู้กับทีมไหนก็แพ้ไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลก็ผลงานในฤดูกาลตอนนี้ เก็บชนะก็ดีอยู่เหมือนกันนะผมแต่ชนะก็ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ส่วนมากก็ชนะไม่เกิน1ลูกนะครับ สำหรับคู่นี้นะที่อาร์เซนอลต่ออยู่ที่1ลูกนี้ทางบอลยืนหนึ่งมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอล ไม่ค่อนข้างที่จะมองไปทาง ต่ำมากกว่านะสำหรับคู่นี้2ลูกครึ่งควบ3เหรอ ก็คิดว่าทั้งคู่นี้ไม่ค่อยยิงกันเยอะนะผมอาร์เซนอลก็เน้นกันมากกว่านะครับเน้นอุดจุดบอดส่วนทางคิโรนาก็ทำประตูยากอยู่แล้วสำหรับคู่นี้ก็ค่อนข้างมองไปที่ทางอาร์เซนอลนะครับใน rate ราคาที่อาร์เซนอลต่ออยู่ที่1ลูก ยังไงโอกาสอาร์เซนอลชนะเยอะกว่านะครับแต่ถ้าจะให้มองจริงก็อันนี้ต่ำน่าเล่นมากๆเลยสำหรับคู่นี้ก็ให้ไปที่ทางอาร์เซนอลนะผมได้เล่นราคาที่อาร์เซนอลต่ออยู่ที่1ลูกสำหรับคู่ที่3ของวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทางอินเตอร์มิลานเจอกับทางโมนาโกนะครับทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานนี้ลงเล่นไป7นัดมีชนะที่5นัดเสมอ1แพ้ไปที่1นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่8ประตูและเสียไปที่1ประตูตอนนี้มี16แต้มอยู่อันดับที่4ส่วนทางด้านโมนาโกนี้อยู่ที่10นะครับลงเล่นไป7นัดมีชนะที่4นัดเสมอ1แพ้ไปที่2นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่13ประตูและเสียไปที่10ประตูตอนนี้มีทั้งหมด13แต้ม ส่วนทางด้านผลงานภายในลีกของตัวเองทางอินเตอร์มิลานนี้ลงเล่นไป21นัดมีชนะที่15นัดเสมอ5แพ้ไปที่1นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่55ประตู และเสียไปที่18ประตูตอนนี้มี50แต้มอยู่อันดับที่2ของทางกัลโช่เซเรียอาอิตาลีส่วนทางโมนาโกนี่ลงเล่นในลีกฝรั่งเศสไป19นัดมีชนะที่10นัดเสมอ4แพ้ไปที่5นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่32ประตูและเสียไปที่22ประตูตอนนี้มีทั้งหมด34แต้มอยู่อันดับที่3ของลีกเอิงฝรั่งเศสส่วนทางด้านผลงาน Head to Head นี้เจอกันค่อนข้างนานนะผมเราข้ามไปดูกันที่ผลงานส่วนตัวของทางอินเตอร์มิลานกันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้อินเตอร์มิลานมีชนะอยู่ที่8นัดเสมอ1และแพ้ไปที่1นัดนะครับส่วนด้านการทำยอดของทางอินเตอร์มิลาน10นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้อยู่ที่6นัดและมีเสียยอดไปที่4นัด ส่วนทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโมนาโก10นัดหลังสุดตอนนี้โมนาโกมีชนะอยู่ที่3นัดเสมอ3และแพ้ไปที่4นัด ส่วนด้านการทำยอดของทางโมนาโก10นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้อยู่แค่2นัดเท่านั้น มีเสียยอดไปถึง8นัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาของคู่นี้นะครับของคู่นี้โตให้ไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานต่อไปถึง1ลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับสำหรับผลงานของคู่นี้นะ ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางอินเตอร์มิลานมากกว่านะครับผลงานของทางโมนาโกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมถึงแม้ว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทางโมนาโกจะสามารถเอาชนะทางแอสตันวิลล่าไปก็เอาชนะไม่ขาดนะผมทางผลงานของทางอินเตอร์มิลานยังไงก็สวยกว่าอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ สำหรับคืนนี้ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองไปที่ทีมต่อเกือบทั้งหมดเลยนะผม สำหรับคู่นี้นี่ให้ไปตัวเน้นๆเลยนะครับ over under นี่ยังไม่ต้องสนนะผมให้ไปที่ทางอินเตอร์มิลานนะครับใน rate ราคาที่อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่1ลูกไม่ใช่ปัญหาคู่นี้
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ